ครั้นคืนนั้นผ่านไปท่านพระกุมารกัสสปะก็เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ถวายอภิวาทแล้วนั่งณที่สมควรได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญเมื่อคืนนี้เมื่อราตรีผ่านไปเทวดาองค์หนึ่งมีวรรณะงดงามยิ่งนัก เปล่งรัศมีให้สว่างทั่วป่าอันธวันเข้ามาหาข้าข้าพระองค์ถึงที่อยู่ ยืนณที่สมควรแล้วได้กล่าวกับข้าพระองค์ว่า พระคุณเจ้าจอมปลวกนี้พ่นควันในเวลากลางคืน ลุกโพลงในเวลากลางวัน พราหมณ์ได้กล่าวอย่างนี้ว่าสุเมธเธอจงนำศาสตราไปขุดดูสุเมธใช้ศาสตราขุดลงไปได้เห็นลิ่มสลักจึงกล่าวว่าลิ่มสลักขอรับพราหมณ์กล่าวอย่างนี้ว่าสุเมธเธอจงยกลิ่มสลักขึ้นและใช้ศาสตราขุดต่อไป สุเมธใช้ศาสตราขุดต่อไปก็ได้เห็นอึ่งจึงกล่าวว่าอึ่งขอรับจนกระทั่งขุดไปจนได้เห็นนาคจึงกล่าวว่านาคขอรับพราหมณ์กล่าวอย่างนี้ว่านาคจงดำรงอยู่เถิดเธออย่าเบียดเบียนนาคเลยจงทำความนอบน้อมนาคเถิด พระคุณเจ้าควรเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคและทูลถามปัญหาทั้งสิบห้าข้อนี้ท่านควรทรงจำคำเฉลยทั้งปัญหาเหล่านั้นตามที่พระผู้มีพระภาคตรัสตอบเถิด ในโลกพร้อมเทวโลกมารโลกพรหมโลกในหมู่สัตว์พร้อมทั้งสมณพราหมณ์เทวดาและมนุษย์ ยกเว้นพระตถาคตหรือสาวกของพระตถาคตหรือบุคคลผู้ฟังจากสำนักของข้าพเจ้านี้เสียแล้วข้าพเจ้ายังไม่เห็นบุคคลผู้จะทำจิตของข้าพเจ้าให้ยินดีด้วยการตอบปัญหาเหล่านี้เทวดานั้นได้กล่าวคำนี้แล้วก็อันตรธานไปจากที่นั้น